รถไฟเราจะพัฒนาเลย บอกว่ามันกินเกินเลยมันโกงเกิน
ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่2โปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่2โปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 นำส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงขณะนี้ขบวนรถมาถึงสถานีปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ เมื่อผู้โดยสารลงมาจากขบวนรถแล้วขอให้ท่านมาเข้าแถวเพื่อผ่านจุดคัดกรองบริเวณชานชาลาสถานี และขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านหลังตั๋วค่ะสำหรับผู้โดยสารที่จองตั๋วผ่านระบบอินเทอร์เน็ตให้ท่านแจ้งกับเจ้าหน้าที่เพื่อลงชื่อเบอร์โทรศัพท์ลงในสมุดลงทะเบียนค่ะ ผู้โดยสารที่มีญาติมารอรับหรือพักอาศัยอยู่ในเขตอำเภอทุ่งสง ให้ท่านใช้ทางออกบริเวณหน้าห้องจำหน่ายตั๋วค่ะสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางต่อไปกับขบวนรถ 447 ในวันรุ่งขึ้น ไม่มีญาติมารับ ไม่ได้อาศัยอยู่ในเขตอำเภอทุ่งสง ขอให้ท่านแยกตัว ออกไปตรงจุดพักคอยบริเวณหน้าห้องสินค้าค่ะ ขอความร่วมมือผู้โดยสารที่ญาติยังไม่มารับให้นั่งรอหน้าบริเวณหน้าห้องจำหน่ายตั๋วก่อนนะคะ หากญาติมารับแล้วให้ท่านแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ และผู้โดยสารท่านใด ที่ญาติยังไม่มารับห้ามออกนอกบริเวณสถานี นะคะ โปรดทราบค่ะผู้โดยสารท่านใดที่ญาติยังไม่มารับห้ามออกนอกบริเวณสถานีนะคะ